เมนูที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแมลงโกอินเตอร์กันบ้างกับบาร์บีคิวตั๊กแตนนั่นเองนะครับ ฟังชื่อดูแล้วแบบ รสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนะ มันจะแบบ กินได้หรือเปล่า แต่ขอบอกเลย เดี๋ยวมาลองดูว่าทำกันยังไง ถ้าได้ลองชิมนะ จะรู้บอกว่า ว้าว เป็นเมนูที่พิสดารสุดๆเดี๋ยวไปทำกันเลย มาเมนูนี้นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราตั้งน้ำมันก่อน เราจะเอาแมลงของเราเนี่ย ทอดแมลงนะครับ ถ้าจะกินให้รู้สึกว่าแบบมันอร่อยมากๆ มันก็ต้องกรอบ ยิ่งแบบตั๊กแตนเนี่ยยิ่งต้องกรอบมากๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ตั้งน้ำมันรอไว้เลย ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะครับ เรามารู้จักตั๊กแตนของเรากันก่อนดีกว่า ตั๊กแตนนี้นะครับ เรียกว่าตั๊กแตนปาทังก้านั่นเอง ในช่วงปีแบบ 2524 ถึง 2530นะเป็นช่วงที่เกษตรกรพวกเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยนะ โดนแมลงศัตรูพืชเนี่ยอย่างเช่นตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ยโอ้โหรุมทำร้ายมาก กินแหลกที่สำคัญคือกินเสร็จปุ๊บมีลูก กินเสร็จปุ๊บมีลูกทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเช่นข้าวโพดเนี่ยแบบเหี้ยนแบบเละเทะหมดเลย ก็เลยมีการคิดว่าแบบ เอ๊ะ จะทำยังไงกับไอตัวพวกนี้ดีนะ ก็เลยเอามาลองกินดู โอ้โห พอเท่านั้นแหละ พอเรากินปุ๊บ อร่อยปั๊บ ไม่เหลือ <laughs> ใครเคยเห็นปาทังก้าแบบ ยังไม่ทอดบ้าง นี่เป็นแบบนี้ ปกตินะครับ เขาก็จะทอดทั้งตัวอย่างนี้เลย แต่ว่าด้วยความที่เราจะเอามาเสียบไม้ทำเป็นบาร์บีคิวเนาะ เราก็จะมาตกแต่งตั๊กแตนของเราซะหน่อย เอาส่วนที่ไม่กินอ่ะออก ปกติเพื่อนๆกินทุกส่วนหรือเปล่า ขาเขาจะมีความเป็นแหลมแหลมอ่ะ ตรงปลายขาที่เขาใช้กระโดด บางคนก็ไม่กินเพราะมันเกี่ยวปาก เราก็ตัดออก ขาเล็กบางคนก็ไม่กินก็ตัดออก เราก็จะได้ตั๊กแตนที่แบบ พร้อมที่จะแบบ กินทั้งตัวเข้าไปอย่างนี้ เราเรียงตั๊กแตนไว้ โอ้โห ไม่เคยสัมผัสแบบปาตังก้าก่อนที่จะลงกระทะแบบนี้เลยนะครับ ปกติจะเคยกินแบบที่เขาปิ้งแล้วทอดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทอดปาตังก้ากันก่อน เวลาทอดปาตังก้านะครับ ตั๊กแตนของเราเราจะค่อยๆทอดแบบอย่าเยอะ ทีละ 5-6 ตัว 7 ตัวได้ เวลาทอดนะ ถ้าแบบไม่อยากหย่นหล่นเนี้ยก็ใช้กระชอนช่วยก็ได้ แล้วเราหล่นไปเลย รีไฟหน่อยนะ โอ้โหปลาทังก้าเริ่มแบบกลางตัว แล้วแบบเปลี่ยนสีด้วย ค่อยๆทอดไป ตอนนี้ปาตังก้าเราแบบ อ้าขาทุกทิศทางเรียบร้อย ปีกที่ชี้มากเราทอดแล้วเราก็พักไว้ก่อน ตอนนี้นะครับทอดปาตังก้าเรียบร้อยแล้วกรอบกรุบแล้วพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำซอสกัน ซอสบาร์บีคิวนะครับเริ่มกันเลยจากหอมหัวใหญ่นั่นเองเราจะใช้หอมหัวใหญ่เนี่ยสับละเอียด2ช้อนโต๊ะเพื่อนๆก็เตรียมไป ตั้งไฟเลยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเราจะใส่เนยสดชนิดจืดลงไป1ช้อนโต๊ะอันนี้ เดี๋ยวรอให้เนยละลายแล้วก็ร้อนสักนิดนึงหอมหัวใหญ่นะครับที่สับไว้ ลงไปเลย ผัดเลยจ้า เมื่อหอมใหญ่ของเราเริ่มสุกนะครับนี่เลยใบกะวานใส่ไปใบ2ใบได้ตามด้วยส่วนผสมต่างๆที่เป็นเครื่องปรุงรสกันใส่น้ำไป1/4นะครับตามด้วยซอสมะเขือเทศแคทชอปนี่แหละ1/3ถ้วย คนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ วูสเตอร์ซอสนะครับเป็นซอสฝรั่งมีรสเปรี้ยวใส่ไป1ช้อนโต๊ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายประมาณสัก2ช้อนชาเติมความเค็มหน่อย1ช้อนชา นี่เราจะเคี่ยวเขา เดี๋ยวชิมก่อน เปรี้ยวหวานเค็ม แต่ว่าเพื่อให้มันเข้ากับปาทังก้านะครับตามแบบฉบับที่แบบ เรารู้จักกันดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเติมซอสปรุงรสลงไปด้วยค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงไป เติมไปสัก1ช้อนชาก่อน เอาสักอีกครึ่งหนึ่งเป็นช้อนชาครึ่ง ให้มันเผ็ดร้อนนิดนึงเราเติมพริกไทยเข้าไปด้วยพริกไทยนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้สัก1/4ช้อนชาก็ได้ ตอนนี้ เรียบร้อยปิดไฟนะครับเทซอสบาร์บีคิวพักไว้ในถ้วยได้เลยขอบอกว่าบาร์บีคิวของเราเนี่ยสูตรนี้เหมาะสำหรับตั๊กแตนเท่านั้นตอนนี้นะครับเรามาเตรียมเครื่องผักต่างๆที่จะเอามาเสียบไม้ไปบาร์บีคิวกันก็จะมีนี่เลยหอมใหญ่นะครับ เราจะหั่นหอมใหญ่ให้มันเป็นเต๋าไว้ แล้วก็มีพริกหวานแดงเหลืองเขียวสวยงาม พริกเสร็จ หอมใหญ่เสร็จนะครับนี่เลยสับปะรดมีคู่กันจะได้ตัดแบบรสชาติ เรียบร้อยเครื่องเสร็จหมดนะครับก่อนที่จะทำอะไรขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูปาตังก้าของเรากันก่อนบางคนเนี่ยไม่ชอบไส้ข้างในมันเหมือนเป็นไส้ดำๆอ่ะ เขาก็จะดึงท้องออกมาแล้วก็ดึงไส้ออก เวลากินนะครับจะกินให้มันดูดีมีสกุลแล้วก็เสียบไม้หน่อย เป็นบาร์บีคิวกัน มาเริ่มเสียบกันเลย ปุ๊บเรามีนี้แล้วแล้วเราก็มีโล่ ปุ๊บแล้วเราก็ตัวตั๊กแตนเราเนี่ย อุตส่าห์ซาลอนเขาเรียบร้อยแล้วเราก็เสียบเลย อันนี้ขอแบบสลับไปสลับมานิดนึง จะได้แบบรู้สึกว่าตั๊กแตนไม่แน่นไปนะข้อดีของการทำบาร์บีคิวกินเองนะครับก็คือว่า เราจะใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีใครมาว่าเรานี่ บาร์บีคิวเราช่างอลังการงานสร้างเหลือเกิน บาร์บีคิวของเราเนี่ยครับเรียบร้อยหลังจากนี้นะครับเราจะทาด้วยซอสที่เราทำเอาไว้แล้วก็เอาลงย่างในกระทะร้อนแบบนี้หรือว่าถ้ามีเตาปิ้งเลยอ่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงว่าถ้าใช้เตาปิ้งมันมีเปลวไฟไอตัวบางๆเช่นขาตั๊กแตนหนวดตั๊กแตนปีกตั๊กแตนจะไหม้ก่อนต้องระวังนิดนึง ตอนนี้เรา อุ่นกระทะรอ ตอนนี้นะครับทั้ง6ไม้ของเราก็เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้วนะครับแต่เลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าแต่ละไม้เสียไม่เหมือนกันสักอย่างเอานี้ละกัน กินเลยนะเวลากินบาร์บีคิวใช่ไหมครับมันก็จะแบบไม่มีทางเลือกเราต้องกินให้หมดแบบ มันจะมาฉีกปีกฉีกเปิกอะไรแถวนี้ไม่ได้เรากินเลย โอ้ย กรอบ มะเขือเทศก็หวาน ถ้าเราข้ามหน้าตาของตั๊กแตนไปที่เขายังมองหน้าเราอยู่เขม็งอย่างเงี้ยนะครับรสสัมผัสที่กรอบของตั๊กแตนเนี่ยรสชาติของซอสแล้วก็ผักที่เราเสียบสลับชั้นกันไปมาเนี่ย เฮ้ยมันเข้ากันจริงๆอ่ะไม่น่าเชื่อมันมีความ นุ่มหวานของผักความชุ่มฉ่ำใช่ไหมครับแล้วมีความกรอบของตั๊กแตน แล้วซอสมันก็ตัวเป็นตัวทำให้มันแบบกลมกลืนโอ้โหแบบใช้ได้นะ ชิมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปจัดจานแล้วก็เสิร์ฟให้กับเพื่อนๆให้มันตกใจไปเลยแต่รับรองว่ากินแล้วจะแบบว้าว เท่านี้นะครับบาร์บีคิวตั๊กแตนทอดของเราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลย ปิดท้ายเมนูจากแมลงด้วยเมนูที่ใครหลายๆคนชื่นชอบนะครับอย่างแกงผักหวานไข่มดแดงนั่นเองสุดยอดอาหารตามฤดูกาลเท่านั้นจะเด็ดแค่ไหนห้ามพลาดนะครับ